คู่รักยูทูบเบอร์เกาหลี วิวาห์ล่ม จับได้แฟนแอบถ่ายคลิปลับส่งให้เพื่อนในกลุ่มดู คู่รักยูทูบเบอร์เกาหลี วิวาห์ล่มก่อนแต่งงานได้เพียง 2 เดือน เหตุฝ่ายหญิงนะคะรู้ข่าวว่าคู่หมั้นแอบถ่ายคลิปลับ อึ้งหนักมากค่ะ ส่งให้น้องชาย เพื่อน วิจารณ์กันสนุกปาก เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา เว็บไซต์ ET Today ของไต้หวัน ก็ได้มีการรายงานสุดช็อกของคู่รักยูทูบเบอร์ชื่อดังเกาหลีใต้ โดยฝ่ายหญิงนะคะจับได้โดยบังเอิญว่าคู่หมั้นของเธอที่จะแต่งงานกันในอีก 2 เดือนข้างหน้า ได้แอบถ่ายคลิปลับของเธอทั้งสองคนบนโทรศัพท์มือถือ ก่อนที่จะส่งคลิปวิดีโอแบ่งปันกับเพื่อนและน้องชายสำหรับเรื่องราวดังกล่าวนะคะ ได้ออกอากาศทางช่อง SBS ไปในเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2564 ที่ผ่านมา แต่ถูกสังคมโซเชียลหยิบยกมาเป็นประเด็นอีกครั้ง หลังมีการอัปโหลดข่าวดังกล่าวลงใน channel YouTube โดยฝ่ายหญิงนะคะก็ได้เผยกับรายการที่เธอได้ไปออก ระบุว่าความเชื่อมั่นที่มีต่อฝ่ายชายพังทลายลงไปทันที เธอเคยตัดสินใจถามคนรักหลังได้เห็นภาพแอบถ่าย แต่ฝ่ายชายกลับพูดแบบไม่สำนึกว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นเรื่องส่วนตัว เหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้ฝ่ายหญิงเคยคิดถึงกับที่จะจบชีวิตตัวเองลง แต่ยิ่งเมื่อทางครอบครัวฝ่ายชายทราบข่าวดังกล่าวกลับกล่าวหาว่าเธอมีอาการซึมเศร้าและเป็นโรคประสาท สาวที่ถูกคู่หมั้นหักหลังยังเปิดเผยเรื่องที่ทำเอาหลายคนต้องช็อกหนักกว่าเก่าอีก เมื่อยอมรับว่าเธอไม่ใช่เหยื่อรายเดียวที่คู่หมั้นของเธอแอบถ่ายคลิปอนาจาร เพราะยังมีผู้หญิงที่ถูกถ่ายคลิปอย่างลับๆ โดยไม่รู้ตัวถึง 6 คนที่เธอเห็นถึงกับตา แต่ต่อมาฝ่ายผลิตรายการโทรไปถามฝ่ายชาย ซึ่งบอกว่าเรื่องที่ผู้หญิงเล่ามานั้นไม่จริง และให้ทนายฟ้องความดำเนินคดีกับ ทั้งนี้นะคะสำหรับบทสรุปของคดีดังกล่าว จากผลการสืบสวนของตำรวจพบว่าโทรศัพท์มือถือของน้องชายของฝ่ายชาย ได้รับวิดีโอลามกอนาจารและภาพเปลือยที่คู่หมั้นของฝ่ายหญิงส่งมาจริง แต่ไม่พบหลักฐานที่เกี่ยวข้องในโทรศัพท์มือถือของผู้ถูกกล่าวหา ซึ่งเรื่องนี้นะคะฝ่ายหญิงได้อธิบายให้ตำรวจฟังหลายครั้งว่า คนรักของเธอมีโทรศัพท์2เครื่อง และทั้ง2เครื่องต้องถูกยึดไว้เพื่อสอบสวนเมื่อค้นหาหลักฐาน แต่สุดท้ายตำรวจนะคะก็ยังค้นหาโทรศัพท์มือถือของฝ่ายชายเพียงเครื่องเดียว